สวัสดีค่ะ พี่น้องก็มาพบมาพ้อกันช่วงแลงๆบ่ายๆเด้อค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงบ่ายสามครึ่งพี่น้องค่ะ สาวหม่องกะสิมาเก็บเห็ดเฟียงเด้อค่ะ เก็บทุกมื้อแล้วพี่น้องเห็ดเฟียงเกิดทุกมื้อค่ะ เพราะว่าสาวหม่องหดน้ำไว้เนาะค่ะ พี่น้องท่านใดได้รับชมช่องสาวหม่องกะสิฮู้ว่าสาวหม่องหดเฟียงไว้ทุกมื้อเด้อค่ะ ลมก็เป็นลมเย็นๆหนาวๆเด้อค่ะ ลมหนาวกำลังมาแล้ว เป็นลมเย็นๆทุกมื้อแล้วพี่น้องบ่ถึงกับหนาวเป็นเย็นๆนะคะพอได้ใส่เสื้ออุ่นๆนี่แล้วพี่น้อง ช่วงนี้ก็ช่วงบ่ายๆก็สิเข้าบ่ายสี่แล้วค่ะไปสิพามาเก็บเห็ดเฟียงค่ะ เห็ดเฟียงออกทุกมื้อค่ะ มื้อละสี่ห้าดอกก็ว่ากันไปลางมื้อก็สองสามดอก เก็บไปพอได้ป่นค่ะ เห็ดเฟียงธรรมชาติเด้อค่ะ เห็ดฟางธรรมชาติ มื้อเช้านี้สาวหม่องเก็บไปสองดอก นี่ อันนี้กำลังสีดอกใหญ่อีกค่ะ นี่ นี่พี่น้องเห็นบ่กำลังออกมาแซวเลยเนี่ยหม่องนี้ก็แม่นหม่องนี้ก็แม่นเด้อค่ะ แต่ว่าดอกน้อยอยู่ นี่ค่ะ อันนี้นี่หลายดอกอยู่ค่ะ ดอกน้อยๆแต่ว่าสาวหม่องก็สิเอาดอกอันใหญ่ๆก่อน ข้างล่างก็มีเด้อค่ะนี่ นี่เป็นเห็ดเฟียงธรรมชาติ ถ้าหดน้ำไว้ซุ่มๆเพิ่นก็เกิดให้พอได้อยู่ได้กินอยู่ค่ะบ่ถึงกับหลาย มือหลายมือน้อย บางมือก็หลาย บางมือก็น้อย เฮาบอกบ่ได้ดอกพี่น้องลางมือก็หลายดอกเป็นเงาก็มีค่ะลางมือก็ดอกเดียวสองดอกก็ว่ากันไป เก็บไปผสมเล็กผสมน้อยเนาะเฮาก็ได้แกงนี่พามาเบิ่งยุ้มนี่ค่ะ มื้อเช้านี่บ่ทันได้ใหญ่บัดพอมาสวยๆแลงๆค่ำๆสาวหม่องปกไว้ นี่ค่ะ กองวันหันกองมัวพี่น้องค่ะ ปกไว้มื้อเช้านี่ค่ะ จุ่มน้อยๆบัดนี้ช่วงนี้ใหญ่แล้วนี่ค่ะเปิดให้เบิ่งพุ่นน่ะโอ้ยงามบ่ค่ะพุ่นน่ะโอ้เห็ดเฟียงก็คือเห็ดละโงกแล้วพี่น้อง มีเป็นไข่ก่อนก่อนสิออกดอกก็เป็นไข่ก่อน เป็นเห็ดเฟียงธรรมชาติบ่ได้เพาะบ่ได้เอาเสือหยังมาใส่ทั้งสิ้น เกิดเองเลยค่ะ เกิดเองจากการเอาเฟียงอัดมาตั้งกอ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 งไว้ซื่อๆเด้อค่ะ นี่ งามอีหลี งามแฮง อุ้ยอันนี้ออกบ่ได้ค่ะพี่น้องเบิ่ง อุ้ย อันเพิ่นงองอกออกกองเฟียง อุ้ย นี่ค่ะ พุ่นน่ะ อุ้ยจับตังให้ตรงกันค่ะเพิ่นก็บ่ตรงดอกพี่น้องสมองว่าสิเก็บภาพ โอ้ เกือบแล้วเกือบเกือบอันกดกดกดออกแล้วบังหัน พุ่นน่ะ นี่ล่ะอุ้ยงามแต่ว่า งามแต่ว่าพี่น้องบ่งามบ่ค่ะสาวหมองแก้วรูปนี้แล้วเป็นนาโปกค่ะพี่น้องว่าบ่ งามงามเด้อค่ะ พุ่นน่ะ มีแต่ดอกใหญ่ๆอ้วนๆค่ะ พุ่นน่ะปนเป็นแต่แสบคักพุ่นน่ะพี่น้องเบิ่งมุมใดก็งามค่ะ โอ้ยสอนเฮ็ดเพียงค่ะ มื้อนี้ได้หลายดอกอยู่สิได้ปนอยู่ค่ะ พุ่นน่ะอุ้ยเบิ่งมุมใดก็งามมุมนั้นค่ะโอ้ยพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องเบิ่งให้เบิ่งคักๆค่ะปีนี้พี่น้องท่านใดได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนามีฟางข้าว นี่ ก็ลองเอา มาเฮ็ดแบบสาวหมองเบิ่งเด้อค่ะให้เพิ่นอัดเฟียงเด้อค่ะอัดเฟียงแล้วก็ไอ้ เอามาเฮ็ดเฮ็ดเฟียงแบบสาวหมองนี่ละดอกนี่มันลมเด้อค่ะสาวหมองตั้งเพื่อจะเก็บภาพก็เลยนั่นนะคะสาวหมองเก็บแล้วละอันนี้ นี่ค่ะ อยากให้พี่น้องเบิ่งไกลๆน้ำกัน นี่เห็ดเฟียงธรรมชาติของแท้เลยเด้อค่ะบ่แม่น บ่แม่นอัน เอามาปลูกเด้อค่ะบ่ได้เอาเสียหยังมาใส่ทั้งสิ้นเลยเด้อค่ะ เกิดเองเลยตามธรรมชาติเลย แค่อัดเฟียงซื่อๆแล้วก็เอาเฟียงมากองไว้ซื่อๆนะคะ เพิ่นก็เกิดให้ได้อยู่ได้กินเลยค่ะเป็นมาตั้งแต่ หน้าฝนนะคะ เพราะแม่นเป็นตั้งแต่ตอนนี้ได้พี่น้องเป็น เป็นช่วงหน้าฝนพุ่นละแต่มันบ่หลาย วันนี้ช่วงหน้าแล้งสมองก็หดน้ำไว้เพิ่นก็เลยออกนำออกนี้เลยค่ะ ออกหลายโอ้ยบงขีกือแดงก็หลาย อัน เฟียงหมักหมมไว้ให้เฟียงเพิ่นเน่าคักๆถ้าเฟียงเน่าเพิ่นก็สิเกิด เกิดออกมาหลาย ปลูกไว้คืนค่ะ ถ้าเพื่อเพิ่นสิเกิดอีก ปลูกไว้เดี๋ยวมื้อนี้ละสมองหดผักก็สิหดน้ำไว้อีกค่ะ หดผักแล้วก็หดน้ำไว้เรื่อย เพิ่นก็สิออกมาให้เฮาได้เก็บกินเรื่อยๆค่ะ พุ่นน่ะโอ้ยงามบ่ค่ะเห็ดเฟียงไปไปเก็บอีก ยุ่มนั่น เอาวางไว้นี่ก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยว โอ้ยเบิ่งแหวกเบิ่งจักหน่อยก่อนค่ะ ถ้าเพื่อเพิ่นลักเกิดอยู่แถวนี้ หม้องใดเฟียงซุ่มๆเพิ่นก็สิเกิดอยู่ค่ะ ถ้าหม้องหดไว้ ก็สิได้ประมาณดอกสองดอกนี่ละค่ะ เพิ่นเกิดหลายดอกอยู่เด้ค่ะ แต่ว่า อันเพิ่นใหญ่บ่พร้อมกัน วางไว้นี่ก่อนนะคะ เพิ่นดอกนี่ให้เพิ่นใหญ่ก่อน อาจสิเป็นมื้ออื่น อึบโอ้โอ้ย ได้สองดอกค่ะ เพิ่นใหญ่บ่พร้อมกัน เหลือเหลืออยู่ค่ะนี่ ดอกนี้ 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 เอาไว้ทามือ ฟังมึงเต็มอื่นเพิ่นสิใหญ่บ่เพราะว่าสาวหม่องไปซูนแล้ว ส่วนมากถ้าเฮ็ดถ้าเฮาไปซูนแล้วเพิ่นบ่อยากใหญ่ค่ะ น้ำมูนี่ค่าลากออกก็มีเด้อค่ะ มือดีคืนดีก็ผู้รูขึ้นค่ะ สาวหม่องบ่เห็น แต่ว่าฝั่งนี้เป็นฝั่งที่ล้มทอ อาจสิบ่ปานใด ฝั่งนี้ก็เฟียงเน่าคือกัน เดี๋ยวมื้อนี้เราสิหดน้ำให้ซุ่มๆ โอ้ ได้สี่ห้าหกดอกค่ะคุณนะ ปุ้ย กำลังงามเลยคุณนะคะ งามบ่พี่น้อง ป่นหนึ่งใดเลยเนี่ยนะคะป่นใส่ปลาทู ป่นใส่ปลาทูหอมๆ โอ้ เฮ้ยลืมปิดอันนี้ไว้ ลืมปิด ช่องเห็ดไว้ หดน้ำนี่ เดี๋ยวเพิ่นก็สิใหญ่มื้ออื่น มื้อนี้ก็สิเก็บไปผัดใส่ผักค่ะ ไป ปลูกผักแล้วล่ะค่ะ ตอนปลูกผักได้ถ่ายเบิ่งน้อยเดียวนึงพี่น้อง เพราะว่ามันฮ้อนหลายสมองกับบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งฟาวปลูกฟาว แล้วค่ะ ล้มก็ล้ม ล้มผัดทุงทุงปลูกผักกะปกเฟียงเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ล่ะประมาณนี้เนาะพี่น้องชีวิตชาวไร่ชาวนา เฮ็ดเกษตรสวนผสม ฟังปุ่นสิปลูกหอมแดงเด้อค่ะ อันที่ปลูกหลังเข้าก็เป็นกระเทียมค่ะ นี่ล่ะ คลิปนี้สมองก็ขอตัวลาพี่น้องไปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ขอปิดคลิปไปกับเห็ดเฟียงงามๆนี่ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ